ตอนนี้ กะ กำลังสีปล่อยวาวไง ใช้ไฟ เอาอย่างไฟ
ไฟเออลืมใส่อยู่
อะ บอกไปเอา
อีกแล้วอีกแล้ว
มันสิยาวหลายเทื่อแล้ว นี่ เอา ส่งแคปซูลแต่บ่คือแคปซูล
ใส่หาง
หางกระสอบปุ๋ย แต่ว่าเหลื่อมซ้ำใบตาลเลย นี่ ปกติสิใส่ฝายางนะครับ ปีนี้ ฟ้าวนะครับก็เลย ใส่ กระสอบปูน ปีนี้ก็เลยได้ใส่กระสอบปูนนะครับ ขอ ให้เบิ่งเต็มๆเลยนะครับสิ ส่งประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าบ้านยางนะครับบ่รู้ขึ้นยัง ตอนนี้ก็ขึ้นแสงธนูดังดี ดีพี่ เห็นแต่แสงพระอาทิตย์ครับ เว้นวาว วาวบ้านตะเกียบ บ่ทันขึ้นคือกันนะครับ เออ นี่คือโก้กระโปงนะครับ ดูน้องมาเตะบอลอยู่ที่ครับ ธนูดัง ฟังดีๆ ช่วงนี้บ่ได้ใส่ฝาผ้านะครับ เพราะขี้คร้านเฮ็ด ใส่แบบใบใหญ่ บ่ได้ใส่ใบดอก เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้อแลงสิรีวิว ฝาผ่าให้ฟัง แต่ว่าแม่นฝาผ่าแบบใบตาลนะครับฝาผ่าใบพลาสติกนี่แหละ ขออนุญาตแกล้งธนูเลยนะครับ นั่นไปอีกแล้ว เออคันตา เออ ต้นคนอีสาน กระโดดใส่วาว หยอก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 แค่หยอกได้ นะครับ ประมาณสองเมตร สองเมตรห้าสิบนะครับ ได้ยินแต่เสียงธนูตัวนั้นนะครับ มันกำลังเอาไฟมานะ โอ้ลงเก็บปากกาเว้ย ลงเก็บปากกาแต่เมื่อวานมาเตะบอลครับ ไม่มีแต่อุปกรณ์วาล์วคัตเตอร์ไฟ นี่ไฟตัวนี้ก็มีนะครับ นี่ไฟตัวนี้ก็มี แต่ตัวนี้ใส่บ่ได้ไปบีก่อน เดี๋ยวทาน ว่าสิมาเอาหยังวะ ว่าสิมาเอาหยัง ว่าสิมาเอาหยังวะ จักย่างย่างมาในรถซื่อๆจำบ่ได้ว่าสิมาเอาหยัง โคตรปวงเลย ว่าไปต้นที่กระเรียนเรื่อยนะครับ นี่ได้อยู่ ได้อยู่ดอก เห็นบ่ นี่ โอ้ย ค่อยจับเสือดีกว่าอะ ไว้เสือกไป
เอาไป
เอ้า ไว้คิว นี่ติดไฟสีแดง โอ้ยขับรถหน่อยครับแท้ ลองเสือกดีดหัว ไอคิว ไอคิวถือกล้องให้แน่ถือกล้องให้แน่ บ่ต้องกดหยังเลยเด้ ต้องกดหยังเลยถือถือแค่ให้เห็นคนเสือ ถือแค่เห็นคนซื่อ
เออเห็นละ
เออแค่นี้แหละ ไอ้ว่าไอ้ว่า
เห็นอยู่นี่
ฮึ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  บอกแล้วว่ามีของเรียนจังวะ เอาใบลบลมอีกเป็น ดีดเชือกดีดเชือก เอาไป อะไร
อืมบ่ได้ขึ้นแล้ว นี่
มันมันมันอยู่ลม อย่าให้อยู่แล้ว วันนี้คนดึงมาอยู่แล้วเนี่ย มันนี่ลมไม่ใช่ครับ แต่ว่าปีแข็งวะ อยู่ปะ อยู่ลมปะ ฮะ ดีดเชือก ดีดเชือกดิล่ะ ไม่เด็กดังหรอ ระวังค่ะของสิเด โอ้ย ค่อยๆยัง หางยาวแห้ง บ่ต่ำกว่าห้าสิบเซนยอก ห้าสิบเมตร ดังใส่กันเราพี่เนาะ ลำหน่อยกับลำใหญ่ นั่นลำหน่อย โอ้ยนึกว่าไฟดับไฟบ่ทันดับมันบ่มืด อันนั้นลำน้อยนี่อันนี้ลำใหญ่ เอาอยู่บ่ล่ะ เมื่อวานเสือกดีดปากไปแล้วครับตัวนึง ปวดคอไงเงี้ยไร อ๋อหาว่าเวนโอ้ยนี่ดิ โอ้ย เรียบร้อยแล้วตัวใหญ่อยู่ร่มแล้วนี่ ว่างๆอยู่ร่มยากบ่คือมื้อนี้เลย มื้อนี้ลมคอยแต่ลมเทิงแห้ง เฮ้ยอย่าเพิ่งย่างไปพอ คุยคุย บ่แม่นคุยมันงัว หัวพิษ เมื่อยเมื่อย <laughs> บ่ได้เอาไม้อันนั้นมาเว้ย ไม้เซลฟี่ โอ้คือสั่นเลย โอ้ยตอนนี้ถือถือโทรศัพท์อยู่ซื่อหัวเลยครับ อยากเห็นตอนถือดิ ตอนนั้นเป็นไฟลุงเสร็จละนี่ตัวนี้เป็นไฟลุงตอนนั้นเป็นไฟไฟติดจักรยาน ยางไปยางไปแล้วพ่อเงือไปเหรอ พ่อผมมักเสียงไงนะครับ หากผมนั้นมักเสียงน้อยวันนี้ ดังใส่กันแล้วบัดนี้
เอียงถึงแฮง
ไปคือว่าตัวนี้แต่ก่อนเลยถือลมแห้งมันสีเอียง จะไปเลย บางเทื่อบ่ได้เย็บเองนะครับว้าวมันดึง <laughs> ใส่เกือบ
จังหวะ
โอ้โอ้โอ้ไปวาวสันวาวสัน ลงมาหน่อยไปก่อนนะครับ มักคนละอย่าง ฝาแดงครับ ตอนนี้กำลังสิมาเตะบอลกัน สู้มาอยู่นี่วะ อี เอ้ก็ไม่เบิ่งแล้ว แล้วก็ ซูมไป ซูมได้แค่นี้ มันต้องซูม
ถึงลมแห้งเฮียง
นี่พ่ออยากไปเสียกตัวนี้อยู่นี่ ไปแล้วก็ไปมัดหันเดี๋ยวบ่
ปล่อยก็ต้องไปมัดให้มันตกอยู่
เอาไปมัดฝุ่นมาเลย
อยู่หัวเนาะ
ให้มันอยู่ลม
หาไปปล่อยอยู่พูดไปมัดในหัว ตอนเปียก หาเกิดให้พ่อทั้ง
จักแล้ว ถ้าภารกิจหาเกือบ ปานนั้นบ่เอาเกือบวางไว้ในคันแท้เพิ่นว่า ให้เจ้าของว่าเอาวางไว้เว้ย สีเกือบพ่อแห่งเขาก็เฟื่องในสี สีเหลืองๆออกน้ำตาล สีเหลืองๆคือกันจังว่า เชือกดีดปากอีกแล้วนะ เออระวังรุดมือ เชือกดีดปากอีกแล้วเห็นไหม <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนตันทางว่ะฮัลโหล ใจเย็นให้มีคนตันทาง ยังไม่อีก
ยังแข่งจักรยานนะ แข่งจักรยานนะ เอ้ยให้อยู่ข้างตัว
ซิก้าว่ะซิก้า เฮ้ยมันคือโกงถอยซองเลย
เฮ้ยต่อให้
โอเค
ไปได้หน่อย ไป กรรมการครับ ถึงขณะนี้ว่าบ้านยางก็ยังบ่ขึ้นคือเก่า
อย่ามาถ่ายหน้าของฉัน
อะไรแกทำอะไรจ๋านะ
อย่า
<laughs> จานกว้าง
มันอยู่มันมันจะซิก้าดิ